มาทอดหมูพี่น้อง ในหม้อไร้น้ำมันเนาะค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บคัก นึ่งข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง ไปกินกับหมูทอดเนาะค่ะ จ้าพี่น้อง สุกแล้วเด้อค่ะ หน้าตาหนาแซ่บขนาดเลย ทอดในหม้อไร้น้ำมันนะคะ มันก็สิมีมันหมูมาบ่ต้องใส่น้ำมันมั้งพี่น้อง แดดก็ส่องเอา เดี๋ยวใส่นี่ อีกรอบเนาะค่ะ เดี๋ยวไปหั่นกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาหั่นกันเลยจ้า หั่นเลยจ้ะพี่น้อง หั่นกินกับข้าวเหนียว หอมขนาดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆกับข้าวเหนียว นี่ค่ะ เอ็ดแจ่วพริก พริกป่น พริกผงค่ะ จิ้ม อืม บีบน้ำบักนาวใส่บัดนี้ แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวหมูทอด พอดีกินตอนเที่ยงพี่น้อง เที่ยงพอดีเลยนี่จ้ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ฮ้อนๆเลย พอดีกินเที่ยง เด็กน้อยก็มักคัก ข้าวเหนียวหมูทอดพี่น้อง นี่ก็แบ่งมาให้ลูกชาย ลูกชายไปโรงเรียนพี่น้อง กลับมาก็อยากกินกับข้าวเหนียว เลิกบ่ายโมง